เหมือนแกชอบกล้องมากเลยนะตากล้องฮะครั้งแรกที่มาอยู่หน้ากล้องนี่แบบเอาใหญ่เลยนะ
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว สวัสดีค่ะกลับมาพบกันแล้วกับช่องจูนี่จอมแก่น คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปลงโทษของตากล้องเรานะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ใหม่ๆก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมต้องลงโทษตากล้องมีคลิปหนึ่งที่จูเล่นเกมกับตากล้องนะคะแล้วตากล้องก็เป็นคนแพ้จูก็มีบอกว่าเออมีใครอยากแบบแนะนำอะไรไอเดียอะไรไหมว่ามันลงโทษตากล้องยังไงก็มีคนแนะนำมาว่าอยากให้ตากล้องอ่ะแต่งคอสเพย์ใช่ป่ะแต่งหญิงแต่งอะไรพวกเนี้ยอ่ะจูก็เลยจัดมาให้ค่ะทุกคนเดี๋ยวขออัญเชิญตากล้องแป๊บ มาแล้ว say hi กับเพื่อนๆหน่อยเร็ว
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วก็ช่องจูนี่จอมแกน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มาแนะนำ
นี่มันช่องฉันเลยออกไปเลยเนี่ย
<laughs> ชื่ออะไรนะอ่าแนะนำตัวเองเร็ว
สวัสดีครับผมชื่อเอิร์ธครับ
อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบครับ
ชื่อไอเอิร์ธค่ะ ตากล้องรู้ใช่ไหมวันนี้จะทำอะไร
ฮะทำอะไรหรอ
อย่าอย่าตอแหลดิ <laughs> ก่อนอื่นนะคะเราต้องลง foundation ให้กับตากล้องนะคะด้วยแป้ง Baby My ของเรา
ฮะปกติเธอใช้เวดี้ไมล์หรอ
อืมฉันใช้ Baby My
เป็นรองพื้นเลย
อืมหน้าฉันจะได้ขาวขนาดนี้ขาวแบบเนี้ย มาตากล้องพร้อมยังปิดตาดิ <laughs> หนึ่ง สองสามอัดอัด <laughs> ตากล้องทำไมหน้าเธอถึงขาวแบบนี้ <laughs> เหมือนแกชอบกล้องมากเลยเนี่ยตากล้องฮะครั้งแรกที่มาอยู่หน้ากล้องนี่แบบเอาใหญ่เลยนะ
เออต่อไปเธอก็เป็นตากล้องนะ ฮะ นี่มันที่เขียนคิ้วเหรอ
ฉันมันฉันจะไปเขียนเปลือกตาแกไม่เขียนคิ้วอะไรหรอโอ้โห
อ๋อเห็นว่าจะทำคิ้ว
อันนี้แต่งเป็นแนวญี่ปุ่นนะคะเนี่ยนี่ฉันก็แต่งให้ตาแกแดงๆมาไอ้มดแดงเลย นี่สวยไหม แบ๊วแบ๊วปัดแก้มให้มันแดงๆ ใช้ตัวเดิมนี่แหละซื้อมาในราคาถูกใช้ใช้ให้มันหมดไป ใช่ไหม คอสเพลย์ ลิงญี่ปุ่น วาดเป็นหลังคาบ้านให้เดี๋ยวก่อน กันฝนกันน้ำกันทุกอย่างกันฟ้าผ่ากันทุกอย่างแล้วไม่ติดตั้งดาวเทียมให้ด้วยเดี๋ยวว่าดาวเทียมให้
โอ้ ดูบอลได้เลยเนาะ
ฉันว่าว่าภูเขาให้แกอยู่ เดี๋ยวว่าไดโนเสาร์ให้ไดโนเสาร์คอยาวด้วย
อืมชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อพันธุ์มันชื่ออะไร
ชื่อปาวุนจิน ปาวุนจินวาดไอ้นี่ให้ด้วย <laughs> เปาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า ระบายสีให้ด้วย แบบมันต้องแบบมีแหลมๆตรงนี้ขึ้นมาเว้ย <laughs> สี่เหลี่ยมคางหมู
ทำไมในกล้องดูโคตรไม่สวยเลยอ่ะ
ตัวจริงสวย
แกเหมือนปลาหมึกเลยอ่ะ
แม่งโคตรอาร์ตเลยว่ะเอิร์ธ มองอะไร
โอ้ดังโด่ง
นี่เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะตากล้องเป็นไงกับหน้าแบบนี้คะ
ชอบมากเลย
ชอบมากเลยใช่ไหมเนี่ย พอเทียบกันแล้วหน้าจูนี่ดูจืดชืดมากเลย
ไอ้หน้าจืด
อ่ะต่อไปเราจะทำผมนะคะ อันนี้ออกก่อน
โอ๊ยใจเย็นเพื่อความสวยเราต้องทนเตะหน่อยโอ๊ย เอาเข้าไปไม่ได้
เดี๋ยวขึ้นแต่ฝั่งนี้ดีกว่า ขึ้นไม่ได้ หัวแกใหญ่จังเลยวะ
ไอ้เลี้ยวตาฉัน ตา
ตาแกอยู่กับยายเลยไม่ต้องห่วงให้มันลงไงเดี๋ยวมันหล่นลงไปแบบเมื่อกี้
โอ๊ยโอ๊ย
อ่าใส่ทำการใส่วิกนะคะ มีใครลงทุนเท่าช่องจูไหมเอ่ย <laughs> ลิงลิง <laughs> ลิงเจี๊ยบเจี๊ยบ
อืม
ไม่เข้าใจทรงผม
อืมไม่พอใจกับทรงผม
ที เปลี่ยนผมบลอนด์ทองเหมือนผมฉัน เฮ้ยนี่บลอนด์กับผมฉันนี่ก็อุ้ยเป็นสาวแซ่บเหรอหล่อนอะว่าไง โอเคเรางั้นเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่า
เอวสูงไหมวะ เอาแล้ววิ่งฉันแล้ว
เสร็จแล้ว ออกมาเป็นไงน่ารักไหมล่ะ ฮัลโหลสวัสดี say hi ทุกกล้องเลยแล้ว say hi hi <laughs> เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเออซื้อขนมกันที่เซเว่นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เซเว่นนะคะ ไปทำภารกิจของเรา นั่นก็คือไป
ซื้อบัตรเติมเงิน
ใช่ค่ะ ในสภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกัน รู้สึกไงครับ
กับข้าวครับกับข้าว
กับข้าวครับกับข้าวขายไดโนเสาร์ไดโนเสาร์กับภูเขาแล้วก็ขายขายหลังคาบ้านกับข้าวครับกับข้าวสามโลร้อย
เซเว่นนี้ไม่มีใคร
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
พี่ครับ ขอซื้อบัตรเติมเงินดีแท็กหนึ่งร้อยบาทครับ
จ้ะเป็นบัตรนะคะไม่ใช่ออนไลน์
ครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไปกับช่อง Juny JomKan
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดินแมนจังวะ
เจอดึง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 ดึงเช่เช่เช่ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่าง มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ นี่ก็จบกันไปอีกแล้วนะครับกับอีกคลิปหนึ่ง สนุกกันไหมล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องจูนี่จอมแก่น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บะ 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 บะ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 บาย